นะคะอยู่กับ วันนี้นะคะแล้วก็อยู่ร้านอิงฟองนะคะ
ร้านยิงฟองขายอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อจะขายตำปูปลาร้าตรงนั้น แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว
ตำปูปลาร้านะคะ
นะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
อันนี้คือร้านชื่อว่า
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
ร้านส้มตำผักล้วนค่ะ
ค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
อ๋อยังไม่มีชื่อร้านค่ะเพิ่งเปิดร้านมาใหม่
ตั้งเลย ก๋วย
อ่าช่วยบอกมาหน่อยนะคะว่าจะตั้งร้านอะไรดีเพราะ
ก๋วยเตี๋ยวอิงฟ้า
เพราะ ไม่เอาค่ะเพราะว่าชื่อฉัน เพราะว่าหนูไม่ได้ชื่อว่าอิง เพราะว่าเราไม่ได้ชื่อว่าอิงฟ้า
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เออใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะชื่อก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอิงอิง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำผกผักก๋วยเตี๋ยวน้ำตกผสมล้วนค่ะ
ฮะสมล้วน
ก็คือเรามีเมนูสุดพิเศษนะคะ ก็คือเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผสมกับปูปลาร้าได้ค่ะ เป็นเป็นแบบ texture อร่อยมากค่ะ
อ๋อ
เพราะแม่ค้าเคยกินอยู่
อ่าโอเค งั้นขอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ
ได้เลยค่ะ
เส้นเล็กน้ำใสนะคะ
เส้นเล็กน้ำใสเนาะ
ไหนทำยังไง
พิเศษไหมคะ
หันไปนู่นสิ
พิเศษไหมคะ จะได้ใส่ไอ้นั้น
เนี่ย
ถ้าเป็นพิเศษก็คือผสมกับปูปลาร้า
ด้วย
อ๋อเอาพิเศษค่ะ ผสมปูปลาร้าอ่ะตำเลย
ได้เลยค่ะอย่าเพิ่ง
อ่ะ อันนี้ก็ลองทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้น
ลวกเส้นเหรอ
ใส่ลูกเส้น
เดี๋ยวหนูจะ
มันดูไม่เป็นเส้นนิดนึงนะคะแต่มันก็ดูอย่างเงี้ยให้คนดูให้มันเป็นเส้นเนี่ยนะคะ
นั่นแล้วนะ ปลาร้าเสร็จแล้ว
ถ้วยอยู่ไหนคะ
ปูปลาร้าเสร็จ
ถ้วยอะฟอง
ตำปูปลาร้าเสร็จแล้วค่ะ
ทำปูปลาร้าเสร็จแล้วเหรอ โอ้โห
ฟองถ้วย
น่ากินมากเลยค่ะ
โอเคอันน้ำข้นหรือน้ำใสคะเมื่อกี้บอก น้ำใสเนาะ
อ่าน้ำใสค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นน้ำข้นอย่างเดียวนะคะ เพราะใส่ปูปลาร้าไปน้ำข้นเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าใส่ปูปลาร้าไปน้ำมันจะข้นเหรอ
ใช่เอาแบบใส่ปลาร้าเลยไหม
อ่ะ
รับ ถ้าเป็นพิเศษจะแถมส้มตำด้วยนะคะ
ฮะ อะไรนะ
ถ้าเป็นพิเศษจะแถมแถมส้มตำด้วยค่ะ
โอ้โห ใจดี ถ้าเป็นพิเศษแถมต้มตำ
ค่ะ
มันก็มือกัดก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะก๋วยเตี๋ยวมันดูไม่ค่อยแบบก๋วยเตี๋ยวนิดนึง แต่ก็แม่ค้าก็สุดความสามารถเนาะ
อืม ทำสุดความสามารถแล้ว
โอเค เอาน้ำข้นไหมคะหรือน้ำใส
เอาน้ำใสค่ะ
น้ำใสแสดงว่า น้ำใสก็ต้องใส่อันนี้
เอาน้ำข้นก็ได้ เปลี่ยนใจ
โอเคค่ะ
แสดงว่าต้องใส่ปูปลาเยอะหน่อย
อ่า อันนั้นทำอะไรอ่ะ
น้ำใสไหมคะ
เอาน้ำใส่
นี่อันนี้ก็คือเป็นส่วนผสมของน้ำข้น
อ๋อ อันนั้นอะไรอ่ะ ปลาร้าหรือเปล่า
คะไม่ใช่ปลาร้าค่ะ
มันคืออะไรคะ
เออส่วนผสมของน้ำข้นนะคะทำยังไงให้ได้เป็นน้ำข้นแล้วรสชาติมันก็ยังเหมือนเดิม
อ๋อ อืม น่ากินมาก
นี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ปลาร้าปูปลาร้าค่ะ
โอ้ น่ากินนะกับปูปลาร้าโอ้โห
ให้ไปเอามังคุดมาให้อีกได้ไหมหนูจะเอามาทำปู
ไปหยิบเอาสิคะ เป็นแม่ค้าก็ต้องไปเตรียมวัตถุดิบเองสิจ๊ะ มาใช้ลูกค้าได้เหรอ
ผมตักดินเพิ่มแป๊บนะ
อันนี้นะคะก็จะใช้เป็นหมู
ไปเลยค่ะ
หั่นมา
อ่า อันนี้คืออะไรคะเนี่ยที่ใส่ไปเนี่ย
หมูอ่ะ
หมูเหรอ
ใช่
ทำไมหมูมันดำงั้นหมูไหม้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบ texture ของร้านเรา
อ้าวเมื่อกี้นี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านมามันก็มันก็ดำแบบนั้นนี่
อ๋อ
ใช่มันก็ตามโอเคแล้วก็
อันนั้นน้ำอะไรกันน่ะนะแม่ค้าส้มตำ
ไม่รู้ว่าเขาโออิชิบูดไม่รู้จะเอาไปทำอะไรขี้เกียจเททิ้งก็เลยเอามาทำส้มตำ
โอ้โห เอา เอาน้ำโออิชิบูดมาทำส้มตำ
เอ้า
ได้เหรอ
โอ้ยชี้หมูเอาทำส้มตำ
ทำได
ได้เหรอ
้
โออิชิบูดมาทำส้มตำ
แม่ค้าแบบ
อืม เอ้าสมมติไง
อ๋อ สมมุติมันคือน้ำอะไร
ก็มันเป็นแร่มันก็ใส่ได้ปะมันไม่ได้กินจริง
แล้วมันกินจริงได้ปะ
ได้บูดแล้วเดี๋ยวขี้แตก
ทำไมไม่
เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว
โอ้ เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวของฉันดู
เดี๋ยวดูเส้นให้หน่อยเดี๋ยวดูเส้นดูเส้นดูดูเส้นเส้นเส้น
อือหื อ น่ากินชะมัด
ปลาของคุณอยู่นี่ค่ะ
ไม่ดูเส้นดิ
ไหนคะ
ปูปลาร้าอันนี้ร้านเราก็คือ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยว
texture คือสามารถใส่ปูปลาร้าใส่ในนี้ได้ค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวผสมกับ
ปูปลาร้าใส่ได้ค่ะใส่ลงไป
ปูปลาร้า โอ้โห
มันคือตำปูปลาร้าจ้ะ
ใส่ลงไปเลย
อร่อยแน่ๆ
นี่ค่ะใส่ลงไปได้
อันไหน ใส่ดิ
นี่ค่ะมันสามารถใส่ลงไปได้อร่อยมากค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แม่ค้าเคยชิม
โอ้โห
นี่
น่าจะอร่อย อร่อยนะดู
น้ำข้นแบบข้นมาก
นี่ น้ำข้นมากค่ะกินเลยกินสิ
อ๋อ ถ้า ถ้ากินหมดให้อะไรอ่ะ
กินหมดก็กินหมดไปเลยสิคะไม่ได้อะไร
อ้าว
ก๋วยเตี๋ยวเออร้านเราขอโทษนะคะร้านเราจะไม่ค่อยมีเครื่องปรุงเท่าไหร่เพราะเป็นแบบ
จะกินแล้วนะ จะกินแล้วนะคะ
ร้านธรรมชาติค่ะ
อ่า